กูไม่ได้หยิ่งนะมึง กูตอบไม่ทันทั้งคอมเมนต์ทั้งข้อความทั้ง inbox มึงป่วยอะไรหลายๆอย่าง กูยินดีรักษาให้ แต่กูตอบไม่ทัน กูทำอยู่คนเดียว ทั้งรักษา ทั้งวินิจฉัย โอ้โห สารพัด กูขอโทษที่ดูแล เอาว่าใครเป็นอะไรก็ add ไลน์มาแล้วกัน ตอบทันจะตอบ ตอบไม่ทันก็รอก่อนแล้วกัน ก็ถ้าไม่จำเป็นนะไม่ต้องส่งรูปของสงวนไม่ว่าข้างหน้าหรือข้างหลังไม่ให้ผมตรวจอาการวินิจฉัยนะครับ ผมไม่ได้อยากจะ ส่งกันมาแบบ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เรียกอันนี้ใช่ไหมโอ้โหแหมถ้ารู้อยู่แล้วจะส่งมาทำไมแล้ว กูไม่ได้หยิ่งนะมึง กูตอบไม่ทันทั้งคอมเมนต์ทั้งข้อความทั้ง inbox มึงป่วยอะไรหลายๆอย่าง กูยินดีรักษาให้ แต่กูตอบไม่ทัน กูทำอยู่คนเดียว ทั้งรักษา ทั้งวินิจฉัย โอ้โห สารพัด กูขอโทษที่ดูแล เอาว่าใครเป็นอะไรก็ add ไลน์มาแล้วกัน ตอบทันจะตอบ ตอบไม่ทันก็รอก่อนแล้วกัน ก็ถ้าไม่จำเป็นนะไม่ต้องส่งรูปของสงวนไม่ว่าข้างหน้าหรือข้างหลังไม่ให้ผมตรวจอาการวินิจฉัยนะครับ ผมไม่ได้อยากจะ ส่งกันมาแบบ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เรียกอันนี้ใช่ไหมโอ้โหแหมถ้ารู้อยู่แล้วจะส่งมาทำไมแล้ว